ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ดีไซน์ใหม่ใครๆก็ใช้เป็น Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันศุกร์ที่ 7 พฤษภาคมค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณัฐิประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
วันนี้เราจะมาติดตามเรื่องราวของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่เกิดขึ้นทั่วโลกซึ่งณปัจจุบันเนี่ยนะคะมีการประเมินสถานการณ์จากทางด้านของโมเดอร์นานะคะระบุบอกว่าอีกสัก6 เดือนหลังจากนี้เนี่ยเราจะได้เห็นไวรัสโควิดกลายพันธุ์อีกหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์ล่าสุดที่ทำให้อินเดียเป็นปัญหาหนักก็คือตัวกลายพันธุ์ของอินเดียนะคะแต่อย่างไรก็ตามทางด้านของบริษัทต่างๆก็พยายามที่จะสู้รบละค่ะอย่างทางด้านของรัสเซียเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาสามารถผลิตสปุกนิกนะคะเดิมเป็นสปุกนิก5ตอนนี้เป็นสปุกนิกไลท์นะคะคือใช้แค่โดสเดียวก็สามารถคุมโควิดได้ค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะอย่างของวันนี้บ้านเราก็มีความคืบหน้าในเรื่องของวัคซีนเหมือนกันที่น่าจะเข้ามามีเพิ่มเติมค่ะซึ่งก็สอดรับกับสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ที่เกิดขึ้นในขณะนี้แน่นอนหลากหลายคลัสเตอร์นะคะยังคงมีการเร่งตัวของผู้ติดเชื้อแต่ว่าทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนก็พร้อมที่จะเข้าไปดูแลในส่วนนี้กันด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะระหว่างนี้เนี่ยนะคะความพยายามที่เกิดขึ้นก็คือพยายามที่จะกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนเดิมนะคะเราจะได้เห็นสัญญาณทางเศรษฐกิจต่างๆเริ่มฟื้นตัวมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน
ค่ะ
การขอรับสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐอเมริกานะคะปรับตัวดีขึ้นนะคะแต่ว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยนะคะมันอาจจะยังไม่สะท้อนมากถ้าหากว่าสามารถกลับมาต้อนรับนักท่องเที่ยวได้จะยิ่งเป็นปัจจัยที่หนุนละค่ะดังนั้นแต่ละประเทศแต่ละรัฐนะคะก็มีมาตรการที่พยายามจะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปยังพื้นที่ของตนเองให้มากที่สุดอย่างล่าสุดนะคะทางด้านของรัฐนิวยอร์กเองระบุว่าพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวนะคะที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวและยืนยันรับประกันเลยว่านักท่องเที่ยวทุกคนจะได้รับการฉีดวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันฟรีที่อยู่ที่นั่นนะคะโดยทางด้านของนายบิลเดอบาซิโอนายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กเปิดเผยค่ะว่านครนิวยอร์กพร้อมที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันให้กับบรรดานักท่องเที่ยวในย่านไทม์สแควร์และพื้นที่อื่นๆนะคะของนครนิวยอร์กในเร็วๆนี้พร้อมตั้งเป้าหมายของมาตรการนี้คือการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสร้างงานในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกว่า 90,000 อัตราถือเป็นข่าวดีสำหรับบรรดานักท่องเที่ยวละค่ะโดยนายบราซิโอนะคะระบุบอกว่าขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวที่นี่เพราะที่นี่ปลอดภัยและเราจะดูแลท่านเองเราจะทำให้ท่านมั่นใจว่าท่านจะได้รับวัคซีนในช่วงเวลาที่ท่านอยู่ที่นี่กับเรา โดยนายบราซิโอนะคะระบุว่านครนิวยอร์กจะจัดหารถฉีดวัคซีนเคลื่อนที่ ซึ่งจอดอยู่ในเขตแมนฮัตตันสวนสาธารณะบรูคลินบริดจ์และสถานที่อื่นๆอย่างเร็วที่สุดภายในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งคาดว่าการดำเนินการดังกล่าวจะได้รับอนุมัติจากรัฐนิวยอร์ก โดยเปิดเผยค่ะว่าณปัจจุบันนี้ชาวนิวยอร์กประมาณ 3.7 ล้านคน ได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 แล้วอย่างน้อย 1 โดส และในช่วงเช้านะคะของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ เขาก็ตั้งเป้าว่าจะฉีดวัคซีนให้กับชาวนิวยอร์กทั้งหมด 5 ล้านคน ภายในเดือนมิถุนายนนี้ คือไม่เพียงแต่ว่าเชิญชวนมานะ
ค่ะ
ยังให้ความมั่นใจว่าคนนิวยอร์กเขาก็ปลอดภัยเหมือนกัน
จริงๆประเทศของเราก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะที่จะมีการต้อนรับนักท่องเที่ยวกลับมาแต่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นปีนี้คาดการณ์นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาบ้านเราอาจจะไม่ถึง2ล้านคนนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในเรื่องของการดูแล
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นต้องทำให้คลี่คลายกันก่อนแล้วถึงจะมีการเปิดรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติได้พอวันนั้นมาถึงแน่นอนในเรื่องของการท่องเที่ยวบ้านเราอาจจะมีการเติบโตได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะยังส่งผลดีต่อในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะการช้อปปิ้งออนไลน์แน่นอนค่ะว่าทางด้านของ
อืม
Amazon นะคะเขาเตรียมที่จะมีการจัดงาน Prime Day เกิดขึ้นในหลากหลายพื้นที่นะคะเป็นการช้อปปิ้งครั้งยิ่งใหญ่บนโลกออนไลน์กันเลยนะคะมีสินค้ากว่า100รายการที่จะเปิดให้มีการช้อปปิ้งกันแต่ว่าตอนนี้ค่ะอาจจะต้องมี2ประเทศนะคะที่ไม่ได้รับการจัดงานในครั้งนี้เพราะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นอุปสรรคได้ค่ะโดยทางด้านของบริษัท Amazon นะประกาศเลื่อนการจัดงาน Prime Day ประจำปีในอินเดียแล้วก็แคนาดาค่ะเนื่องจากทั้งสองประเทศยังเผชิญกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ยังรุนแรงอยู่แต่ไม่ได้ระบุนะคะว่าจะกลับมาจัดงานอีกครั้งในวันไหนโดยการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในอินเดียยังคงรุนแรงค่ะโดยอินเดียรายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างมากในเดือนเมษายนส่วนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในอินเดียคิดเป็น 46% ของผู้ติดเชื้อใหม่ทั่วโลกขณะที่แคนาดานั้นอัตราพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รายใหม่แซงหน้าสหรัฐเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เริ่มเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะแต่ว่าทางด้านของ Amazon ยังคงยืนยันนะคะว่าจะจัดงาน Prime Day ในประเทศอื่นๆต่อไปรวมถึงสหรัฐสหราชอาณาจักรเยอรมนีฝรั่งเศสสเปนและจีนโดยจะมีการจัดงานในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะซึ่ง Amazon นะคะมีการเปิดตัว Prime Day ในปี 2558 ถือว่าเป็นงานลดราคาสินค้าเพื่อดึงดูดสมาชิก Prime รายใหม่แล้วก็ยังมีเป้าหมายส่งเสริมผลิตภัณฑ์และบริการของ Amazon แล้วก็กระตุ้นยอดขายในช่วงกลางปีด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นงานช้อปปิ้งออนไลน์นะคะที่หลายๆฝ่ายทั่วโลกนะคะให้ความสนใจ แล้วก็ให้ความสำคัญนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาสามารถสร้างยอดขายได้มหาศาลเลยทีเดียวละค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคนที่ติดตามนะคะสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่ประเทศอินเดียต้องยอมรับว่าตัวไวรัสโควิดกลายพันธุ์นั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆนะคะแล้วก็กังวลกันว่าถ้าหากสามารถเข้ามาในประเทศใดประเทศหนึ่งได้มันอาจจะทำให้การแพร่ระบาดรุนแรงมากขึ้นอย่างล่าสุดค่ะทางด้านของญี่ปุ่นเองนะคะประกาศมาตรการที่จะป้องกันเพื่อที่จะลดภาวะการนำเข้าเชื้อนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื้อโควิดกลายพันธุ์จากอินเดียค่ะโดยรัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมประกาศเพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์จากอินเดียซึ่งรัฐบาลจะออกมาตรการสำหรับชาวญี่ปุ่นและผู้ที่มีถิ่นพำนักในญี่ปุ่นซึ่งเดินทางมาจากอินเดียนะคะเพิ่มเติมอย่างเข้มงวดมากขึ้นหลังจากที่สถานการณ์ไวรัสโควิดกลายพันธุ์นั้นทวีความรุนแรงรวมทั้งจะให้ผู้ที่เดินทางมาจากอินเดียต้องอยู่ในสถานที่กักกันซึ่งรัฐจัดไว้ให้เป็นเวลา 6 วันเมื่อมาถึงญี่ปุ่นนะคะพร้อมทั้งเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดในวันที่ 3 และวันสุดท้ายในช่วงเวลาของการกักตัวด้วย พร้อมกันนี้เองนะคะณปัจจุบันญี่ปุ่นกำหนดให้ผู้ที่เดินทางมาจากประเทศและภูมิภาคต่างๆ 35 แห่งมีการรายงานพบไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์รวมถึงอินเดีย ต้องกักตัวในสถานที่ที่รัฐจัดไว้ให้เป็นระยะเวลา 3 วันและเข้ารับการตรวจเชื้อในวันที่ 3 ส่วนผู้ที่มีผลตรวจเป็นลบรัฐบาลได้ขอให้กักตัวอยู่ที่บ้านหรือสถานที่อื่นๆต่อไปอีก 14 วันเมื่อเดินทางมาถึงค่ะซึ่งณปัจจุบันนี้ญี่ปุ่นได้มีการสั่งห้ามชาวต่างชาติที่ไม่มีถิ่นพำนักอยู่ในประเทศเข้ามาในญี่ปุ่นแล้วนะคะเว้นแต่จะได้รับอนุญาตภายใต้เงื่อนไขที่ได้รับการยกเว้นเป็นกรณีพิเศษและยังวางแผนที่จะขยายการบังคับภาวะฉุกเฉินในกรุงโตเกียวและโอซาก้าออกไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ด้วยค่ะ
หลากหลายประเทศยังคงใช้วิธีการนี้นะคะ อย่างออสเตรเลียก็บอกเลยว่าอาจจะปิดพรมแดนกันยาวๆกันสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ายอดตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นยังคงมีอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ออสเตรเลียเขามีการทำเป็น Air Travel นะคะ ในส่วนของนิวซีแลนด์กันแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังคงยืนยันว่าถ้าประชาชนยังฉีดวัคซีนไม่ทั่วถึงการเปิดพรมแดนนั้นก็ยังไม่สามารถทำได้ค่ะโดยทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของออสเตรเลียนายแดนเทแฮนนะคะ มีการเปิดเผยว่าออสเตรเลียจะยังไม่เปิดพรมแดนระหว่างประเทศ จนถึงช่วงครึ่งหลังของปี 2565 ค่ะ โดยการปิดพรมแดนยาวนานกว่าที่คาดไว้แบบนี้ มีส่งผลกระทบนะคะ ต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยว แล้วก็ธุรกิจสายการบินของออสเตรเลีย หลังมีการปิดพรมแดนนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นปี 2563 เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แต่ได้เปิดให้มีการเดินทางในโครงการ Air Travel Bubble กับนิวซีแลนด์แล้วเมื่อช่วงเดือนเมษายนค่ะ โดยก่อนหน้านี้รัฐบาลออสเตรเลียคาดว่าจะระดมฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด -19 ให้กับประชาชนส่วนใหญ่ได้ภายในเดือนตุลาคม แต่ว่าต้องมีการเลื่อนกำหนดการไปถึงปี 2565 หลังมีการรายงานว่าการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาอาจจะมีความเชื่อมโยงกับภาวะลิ่มเลือดอุดตันโดยการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะแน่นอนมีการคาดการณ์กันว่าจะส่งผลกระทบกับสายการบินแควนตัสแอร์เวย์ซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติของออสเตรเลียที่ก่อนหน้านี้ได้ประกาศแผนการกลับมาให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศเกือบทั้งหมดอีกครั้งตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมนี้โดยคาดหวังว่าการที่หลายประเทศเริ่มฉีดวัคซีนให้กับประชาชนจะช่วยให้อุตสาหกรรมการเดินทางทั่วโลกฟื้นตัวได้ค่ะ
แน่นอนนะคะว่าแต่ละประเทศเนี่ยรอนะคะปัจจัยที่จะช่วยสนับสนุนให้สามารถกลับมาเดินทางท่องเที่ยวระหว่างประเทศได้เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะสร้างรายได้แล้วก็กลับมาฟื้นตัวทางเศรษฐกิจภายหลังวิกฤตโควิด -19 ด้วยระหว่างที่ตัวเลขเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวอยู่นี้ค่ะที่ทางราคาทองคำเริ่มมีการทะยานนะคะเหนือระดับ 1,800 เหรียญขึ้นมาได้อีกครั้งหลังจากที่เคยทำมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ
ดังนั้นทิศทางการลงทุนจะเป็นอย่างไรต่อไปช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
คุณย่ากินไม่ห่วงสุขภาพเลยนะคะ
ป่วยขึ้นมาดีดี้ก็ดูแลไหวอยู่แล้ว
ไหวห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหวด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตที่คุ้มครองโรคอย่างครอบคลุมอุ่นใจยาวๆถึงอายุ 99 ปีจะจ่ายเบี้ยประกันเบาๆแต่ครอบคลุมแบบ D-Health หรือการดูแลเหนือระดับแบบ Elite Health ก็เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหวด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิต
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
บัตรเดบิต Less SCB เลือก Choice ที่ใช่ไว้ใช้ชีวิต
Powering the future, empowering the people. Gulf.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะท่ามกลางการลงทุนที่เกิดขึ้นในขณะนี้อาจจะสร้างความผันผวนให้กับนักลงทุนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสินทรัพย์อย่างทองคำต้องบอกว่าไม่รู้ว่าจะได้เป็นพระเอกหรือเปล่า เพราะว่ามีการปรับราคาขึ้นค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ต่อเนื่องทีเดียวนะคะทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราพูดคุยกันกับคุณชลทิศนวลพลับผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์จากโฮเซงเฮงโกฟิวเจอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณชลทิศคะในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่ราคาทองคำเนี่ยสะสมกำลังนะคะต่ำกว่า 1,800 บางช่วงบางตอนหลุดต่ำกว่า 1,700 นึกว่าจะไม่มีอนาคตซะแล้วมาวันนี้ทะยานขึ้นมาเหนือ
นั่น
1,800 แล้วค่ะประเมินยังไงบ้างคะ
ก็ประเมินว่ายังน่าจะยังไปต่อได้นะครับเพราะว่ามันก็ยังมีประเด็นบวกแล้วก็ประเด็นทั้งทางเทคนิคทั้งทางพื้นฐานนะมันก็ดูดีขึ้นนะพี่ถ้าหากว่าดูจากเรื่องของ ตอนนี้ที่เขากังวลกันนะก็คงเป็นเรื่องของปัญหาที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตผมถามพี่สองคนก่อน
ค่ะ
ที่สหรัฐเนี่ย Bank of America เขาไปทำผลสำรวจมาไปสำรวจผู้จัดการกองทุนไปสำรวจนักลงทุนว่าอะไรที่กลัวที่สุดในช่วงที่เหลือของปีนี้ต่อเนื่องจนถึงปีหน้า ถ้าให้พี่เดาพี่เดาถูกไหมแต่เนี้ยผมก็สรุปให้พี่เลยแล้วกันว่าสิ่งที่เขากลัวเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมถามพี่ผมคิดว่าพี่ก็คงจะมีลูกเล่นจนผมบอกไปไม่ถูกอีกแน่นอน
ค่ะ
สิ่งที่เขากลัวที่สุดที่เกือบ 40% เขากลัวเงินเฟ้อ เขาไม่ได้กลัวโควิดเลยฮะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อีก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยกลัวว่าจะยุติ QE กลัวว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยซึ่งถ้าเกิดยุติ QE ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันก็คือเงินเฟ้อเกิดนั่นแหละถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเงินเฟ้อมันเกิดเนี่ย สินทรัพย์ซึ่งเมื่อสักครู่ได้ยินพี่หญิงเกริ่นว่าไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นพระเอกดีไหมตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นพระรองไปก่อนเดี๋ยวอีกสักนิด
ค่ะ
ค่ะ
นึงอีกสักนิดนึงจะเป็นพระเอกแล้วล่ะคือถ้าเงินเฟ้อมันเกิดเนี่ยผมแบ่งเป็นสองปัจจัยแล้วกันครับ โดยทฤษฎีเนี่ยก็บอกว่าจะมีเรื่องของอุปสงค์กับอุปทานความต้องการที่จะมีมากตอนนี้รัฐบาลหลายๆประเทศเขาก็มีการใช้นโยบายการคลังถูกไหมที่บ้านเราก็มีไทยชนะเราไม่แพ้อะไรพวกนี้เรารักกันเนี่ยเขาก็มีแต่บ้านเราเนี่ยกำหนดว่าต้องใช้เงินภายในเวลาเท่านั้นเท่านี้เพราะอะไรฮะเพราะว่าเขาต้องการให้มีการใช้เงินในตอนนี้ไม่ให้เก็บไว้แต่หลายๆประเทศอย่างสหรัฐแล้วก็ประเทศในยุโรปนี่เขาให้ไปเลยเขาให้เงินแจกไปแต่ประชาชนเขายังไม่มั่นใจที่จะใช้เงินอ่ะเขาอาจจะไปใช้ในอนาคตก็ได้อันนี้มันทำให้เกิดปัญหาในอนาคตว่าอาจจะมีอุปสงค์เยอะขึ้นในอนาคตแล้วราคาสินค้าก็เพิ่มขึ้นถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
อีกเรื่องนึงคือเรื่องของอุปทานเรื่องอุปทานที่ผมต้องเตือนพี่หญิงกับพี่แพนเลย
ค่ะ
คือ พี่แพนจำได้เราเคยคุยกันถึงเรื่องตัวหุ้นตัวหนึ่งหุ้นตัว CPI ชุมพรปาล์มน้ำมันอ่ะ
อ่าจำได้
หุ้นขึ้นจาก2 บาทกว่าขึ้นมาเป็น3บาทกว่าแล้วนะ
สินค้าโภคภัณฑ์ ค่ะ
เพราะอะไรนะคือตอนนี้ ราคาปุ๋ยมันขึ้นน่ะพอราคาปุ๋ยมันขึ้นปุ๊บถ้าผมไม่ผิดมีจาก800กว่าบาทขึ้นเป็น950ต่อกิโลต่อถุงนะต่อ50กิโลเนี่ย
อืม ค่ะ
ขึ้นเยอะถามว่าเพราะอะไรถึงขึ้นเพราะว่าเขาขนส่งสินค้ายาก
อ่า
นี่ที่จะเตือนพี่แพนหนึ่งคืออะไรคือราคาปุ๋ยขึ้นปีนี้พี่แพนต้องกินทุเรียนแพงแน่ๆพี่หญิงด้วย
ดิฉันกินไปแล้วเยอะด้วย
อ๋อเหรอนั่นน่ะสิเพราะงั้นพี่ต้องรีบกินในตอนนี้ถูกไหม
<laughs> ค่ะ อ่า
นี่คือเรื่องอุปทานที่ทำให้ราคาสินค้าราคาที่เราจะต้องซื้อเนี่ยต้องแพงขึ้น
ค่ะ อืม
หรือแม้กระทั่ง เรื่องของปัจจัยการผลิตในภาคการก่อสร้างที่ได้ข่าวใช่ไหมว่าเหล็กขาดตลาดตอนนี้
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ
จีนเขา
จีนเขาลดกำลังการผลิตนะ
ใช่
ค่ะ
เมื่อวานผมคุยกับลูกค้าของที่ว่าเจ๊งเนี่ยซึ่งประกอบอุตสาหกรรมเหล็กอยู่แถวสมุทรปราการนะก็ถามเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ว่าจีนเนี่ยเขาต้องการที่จะ
ค่ะ
รักษาเศรษฐกิจในประเทศโดยการที่ว่าไม่อยากส่งปัจจัยการผลิตออกไปแล้วก็ บอกว่าภาษีที่เคยสนับสนุนการส่งออก 13% 14% เรื่องไปก่อนเพื่อให้มีการผลิตในประเทศถามว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับทองเกี่ยวเงินเฟ้อไหม
ค่ะ ค่ะ
สัปดาห์หน้าที่รอดูนะสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีรายงานตัวเงินเฟ้อของจีนทั้ง CPI ทั้ง PPI ไอ้ CPI เนี่ย
ค่ะ
0.4% ไม่เท่าไหร่แต่ PPI วัดเงินเฟ้อด้านผู้ผลิตที่ครั้งที่แล้ว
อืม
4.4 ประมาณ 4% 4% นี่ไม่น้อยนะ
ค่ะ
เยอะด้วย
ค่ะ
แล้วเขาประเมินว่าภายใน3เดือนถึง5เดือนข้างหน้าตัว PPI ของจีนซึ่งเป็นประเทศที่ส่งออกปัจจัยการผลิตไปทั่วโลกเนี่ยจะขึ้นไปถึง 8% นะฮะ
โอ้โห
ถ้าเป็นแบบนี้
ค่ะ
พี่แพนพี่หญิงจะรีบสร้างบ้านก็ต้องรีบสร้างนั่นก็เตือนข้อที่2เหมือนกันแต่เงินเฟ้อมันจะขึ้นนะฮะสิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าทั้งอุปสงค์และอุปทานมันทำให้เงินเฟ้อขึ้นเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วก็คือที่พูดมาทั้งหมดก็คงไม่ได้จะบอกว่าทองจะลงมั้งก็คงจะบอกว่าทองมันก็น่าจะมีโอกาสไปต่อเพราะว่าถ้าเงินเฟ้อขึ้นเนี่ยราคาทองไปได้ไกลพอสมควรครับ
ค่ะ
ถ้าไปต่อนี่ไปต่อได้ที่ประมาณเท่าไหร่คะแล้วถ้าใครที่มีราคาทองตอนนี้แน่นอนอาจจะเข้าไปซื้อไม่ได้แล้ว
ค่ะ
แบ่งขายกันก่อนหรือว่ารอราคาขึ้นแล้วค่อยขายทีเดียวล่ะคะ
จริงๆตอน 1,800 อ่ะก็น่าขายไปรอบนึงแล้วล่ะเพราะว่าไอ้ตรง 1,800 มันเป็นถ้าดูเทคนิคเนี่ยมันเป็นค่าเฉลี่ย200วันอ่ะซึ่งเราก็ดูนักลงทุนทั่วโลกเขาก็ดูตรงนั้นก็ตื้อๆที่ 1,800 มา2รอบจนสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็ผ่านขึ้นมาได้ตอนนี้คือถ้าดูเทคนิคผ่าน 1,800 ดูดีแล้วแล้วก็อาจจะต้องรอสัญญาณที่เขาเทคนิคเขาใช้คำว่า golden cross คือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่เส้นสั้นตัดเส้นยาวขึ้นถ้าตัดขึ้นได้เนี่ยก็จะไปต่อได้ระยะสั้นเนี่ยตอนนี้แนวต้านสำคัญประมาณสัก 1,830 ถึง 1,840 อันนี้ 1,830 ถึง 1,840 ถูกแล้ว
ค่ะ
ถ้าไปถึงตรงนั้นเนี่ยอาจจะต้องระวังแรงขายสักนิดนึงนะครับส่วนคนที่จะรอซื้อเนี่ยตอนนี้แนวรับหลักอยู่ที่ประมาณสัก 1,800 ตรงนี้ห่างจาก 1,800 แค่20 เหรียญไปซื้อตรงนี้เลยมันก็ไม่น่าเกลียดมั้งครับพี่หญิงเพราะว่าจุด cut loss เนี่ยมันอยู่ที่ 1,800 อยู่แล้วล่ะถ้าต่ำกว่า 1,800 ก็ cut loss เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อตรงนี้ก็ ขาดทุนเต็มที่คือ20 เหรียญครับ
ค่ะแต่ว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนที่มีเงินเย็นนะหวังกำไรก้อนโต
ไม่อยากขาดทุน
หวังกำไรก้อนโตนะคะ หวังว่าจะไปทดสอบไฮเดิมเหนือ 2,000 เหรียญนะคะ 2,000 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ย มีโอกาสอีกหรือเปล่าคะ
ภาษาบ้านผมเรื่องคำเคารพนะเรียกว่าโลภนะ ก็นะก็ถ้าถามว่ามันมีโอกาสไปถึงไหมผมก็เชื่อคือถ้าเอาเทคนิคก่อนเนี่ยถ้านับคลื่นแล้วเนี่ยอันนี้มันก็เป็นคลื่นลูกใหญ่อีกลูกหนึ่งซึ่งจะกลับขึ้นไปแต่ก็คงไม่ได้แบบรอบเดียวเดือนเดียวหรือปีนี้ปีเดียวจะขึ้นไปถึงตรงนั้นผมคิดว่ายังไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยยังคิดว่ายังไปได้เพราะว่าตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ที่เรียนไปคือเฟดเนี่ยเขาก็เริ่มอดีตประธานเฟดและนางเยลเลนเธอก็เกริ่นว่าอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยแม้ว่าเธอจะออกมาแก้ตัวเมื่อวานว่าฉันไม่ได้พูดนะอะไรประมาณอย่างนั้นนะแต่ก็เป็นการส่งสัญญาณมาเล็กๆเหมือนกันคือที่เรียนไปถ้าเกิดเงินเฟ้อมันเกิดเนี่ยมีการถอน QE หุ้นที่ขึ้นมาเยอะมันก็อาจจะปรับตัวลงมาราคาทองก็น่าจะขึ้นไปได้ถ้าเกิดถามผมว่าจะขึ้นไปถึงไฮเดิมไอ้ 2,000 กว่าตรงนั้นน่ะก็มีโอกาสแต่คิดว่าคงไม่ใช่ช่วงเดือน2เดือนนี้ครับ
คือเราลงทุนเราก็มีความหวังนะว่าราคาทองจะปรับเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ถ้าราคาทองโลกไป 2,000 มาบ้านเราก็น่าจะ 3,000 ได้เหมือนในอดีตที่ผ่านมา30,000
30,000
ในอดีตที่ผ่านมาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับก็มีโอกาสแล้วก็ค่าเงินบาทก็ดูช่วงนี้ดูเป็นใจเหมือนกันนะคือถ้าเกิดดูจากราคา spot ตอนนี้ราคา spot กับราคาทองแท่งในประเทศเนี่ยราคาทองแท่งในประเทศมันขึ้นมาแรงกว่าพอสมควรเพราะค่าเงินบาทก็เป็นตัวช่วยอยู่นะครับถ้าเกิดจะดูว่าจะขึ้นไปถึง 30,000 ได้ไหมถ้าเอาเงินบาทณขณะนี้เนี่ยก็น่าจะมีแอบดูก่อน มีโอกาสครับก็มีโอกาสจะขึ้นไปถึง 30,000 ได้ครับ
ค่ะ ขอไปดูที่ Set 50 Index Future บ้างดีกว่านะคะ ตลาดหุ้นไทยค่ะ หลังจากที่เคลื่อนไหวในกรอบกว้างมากนะสัปดาห์นี้นะคะ
ค่ะ
จะแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างคะ
ก็ขึ้นมาเร็วเหมือนกันเนาะจากที่แบบลงไปวันนั้นแล้วก็กลับขึ้นมา
วันนั้นนี่คือเมื่อ 2 วันที่แล้ว
ก็ ใช่ใช่ไหมวันนั้นวันนี้มันแป๊บๆมากๆเลยแต่ท่านี้
ค่ะ
เราเคยคิดกันว่าไตรมาส 1ไตรมาส 2เนี่ยเศรษฐกิจบ้านเราจะดีขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าปรากฏว่าก็มาเจอโควิดอีกหนึ่งรอบแล้วก็เริ่มเห็นสถาบันที่เขาวิเคราะห์วิจัยเศรษฐกิจเขาก็เตือนว่า
ค่ะ
ไตรมาส 1ไตรมาส 2อาจจะหดตัวอีกก็ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ผลประกอบการซึ่งก็คาดหวังกันอีกว่าจะดีไตรมาส 1ก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาไตรมาส 2ก็อาจจะไม่แน่อีกแล้วเหมือนกันใช่ไหมเพราะนั้นณขณะนี้ หุ้นเนี่ยถ้าดูเขา rebound ขึ้นมาแล้วก็มาถึง high ของเมื่อสัก2 วัน 3 วันที่แล้วแล้วแหละก็มีโอกาสที่จะกลับคืนลงมานะครับเพราะงั้นคำแนะนำก็คงจะเป็นลักษณะที่ว่าลงมาแล้วค่อยซื้อดีกว่าแต่เชื่อว่าท้ายที่สุดหุ้นมันขึ้นได้แหละเพราะว่าเดี๋ยวเราก็มีวัคซีนแล้วก็ฉีดได้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยยังดูไม่ค่อยดีนะครับเลยเรียนว่าขึ้นมาอาจจะต้องทำกำไรแล้วก็เลือกฝั่ง
ค่ะ
short ไว้ก่อนดีกว่าถ้าเป็น CPM ก็969ไม่เอา99เอา960แล้วกัน
ค่ะ
960 965เป็นจุดขายนะครับแล้วก็ถ้าลงไปเนี่ยต่ำกว่าสัก 1,930 จุดถ้าต่ำกว่าตรงนั้นค่อยกลับเข้าไปซื้อครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ทองคำตอนนี้แม้ยังคงเป็นพระรอง แต่ว่ารอที่จะเป็นพระเอกในอนาคตนะคะแนวต้าน 1,830 1,840 มีโอกาสให้เห็น 2,000 ไฮเดิมก็มีโอกาสให้เห็นเหมือนกัน
นะคะแต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะสำหรับใครที่มีเงินเย็นถือยาวได้ก็อาจจะรอได้ละค่ะส่วนใครนะคะที่อยากจะรอมาตรการช่วยเหลือจากฝากฝั่งของธนาคารช่วงหน้าต้องกลับมาอัปเดตนะคะมีปัญหาจากวิกฤตโควิด -19 เรามีทางออกมาช่วยเหลือกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงินอัดแน่นข้อมูลตลาดทุนทันโลกเทคโนโลยีได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุนพบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหรืออ่านออนไลน์ได้ทาง www.moneyandbanking.co.th สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126-30 ต่อ 1310 และ 1313
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิดช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและฟัน
ครับ ช่วยลดคราบหินปูนและคราบอื่นๆของฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะก่อนหน้านี้เราจะได้เห็นมาตรการต่างๆที่ออกมาช่วยเหลือประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ที่เกิดขึ้นตอนนี้เราเริ่มเห็นนะคะมาตรการต่างๆที่จะออกมาช่วยเหลือผู้ประกอบการกันแล้วด้วยค่ะอย่างล่าสุดของธนาคารกรุงเทพมีการขานรับมาตรการจากธนาคารแห่งประเทศไทยในการที่จะออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการด้วยค่ะโดยทางด้านของคุณสุวรรณแทนสถิตกรรมการรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าธนาคารกรุงเทพขานรับมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลังในการออกมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมให้แก่ผู้ประกอบการธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ซึ่งประกอบด้วยมาตรการสินเชื่อฟื้นฟู เพื่อเสริมสภาพคล่องให้แก่ผู้ประกอบการธุรกิจสำหรับลูกค้าปัจจุบันที่มีวงเงินสินเชื่อธุรกิจกับธนาคารไม่เกิน 500 ล้านบาทณวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 สามารถขอวงเงินสินเชื่อฟื้นฟูได้สูงสุด 30% ของวงเงินเดิม สูงสุดไม่เกิน 150 ล้านบาท นับรวมกับวงเงินซอฟท์โลนเดิมที่เคยได้รับตามพรก.ด้วยและลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยมีวงเงินสินเชื่อกับสถาบันการเงินใด สามารถขอสินเชื่อได้สูงสุด 20 ล้านบาท โดยนับรวมวงเงินจากทุกสถาบันการเงินค่ะโดยช่วง 5 ปีแรกคิดดอกเบี้ยเฉลี่ยไม่เกิน 5% ต่อปี ช่วง 2 ปีแรกคิด 2% ต่อปี เว้นดอกเบี้ย 6 เดือนบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.จะเป็นผู้ค้ำประกันสินเชื่อทุกราย คิดค่าธรรมเนียมการค้ำประกันไม่เกิน 1.75% ต่อปีนอกจากนี้ยังมีมาตรการพักทรัพย์พักหนี้นะคะ เพื่อเป็นการลดภาระทางการเงินของผู้ประกอบการธุรกิจที่มีศักยภาพ ด้วยการโอนทรัพย์สินที่เป็นหลักประกันชำระหนี้ให้กับธนาคาร ตามราคาที่ตกลงกัน โดยผู้ประกอบการธุรกิจสามารถเช่าทรัพย์สินนั้นนะคะ เพื่อไปประกอบธุรกิจได้ตามอัตราค่าเช่าที่ตกลงกัน และให้สิทธิผู้ประกอบการธุรกิจในการซื้อทรัพย์สินคืนภายในระยะเวลา 3-5 ปีค่ะโดยผู้ประกอบการที่สนใจนะคะ สามารถขอรับความช่วยเหลือต่างๆ ทางช่องทางของธนาคารกรุงเทพได้ค่ะ ติดต่อได้ที่ www.bangkokbank.com นะคะ รวมไปถึง Line Official Bangkok Bank ค่ะ และเบอร์โทรศัพท์ 1333 หรือว่า 026455555 ค่ะ
ถือเป็นมาตรการดีๆนะคะที่ทางด้านของธนาคารกรุงเทพใส่ใจแล้วก็ออกมาเพื่อให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะและแน่นอนค่ะในช่วงของการแพร่ระบาดนี้พยายามที่จะเว้นระยะห่างทางสังคมลดการสัมผัสนะคะการใช้ธุรกรรมทางการเงินนั้นก็ต้องมีความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของ True Money จัดเต็ม 4 มาตรการความปลอดภัยมั่นใจในการใช้จ่ายผ่าน e-wallet ค่ะโดย True Money ในฐานะผู้ให้บริการ e-wallet ชั้นนำในประเทศไทยออก4มาตรการเชิงรุกป้องกันความปลอดภัยและดูแลผู้ใช้อย่างใกล้ชิดเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถใช้บริการ True Money ได้อย่างสบายใจได้แก่ระบบความปลอดภัยระดับโลกนำเทคโนโลยีการยืนยันตัวตนด้วย eKYC มาใช้เพื่อช่วยป้องกันการฉ้อโกงทางออนไลน์การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้บริการจะถูกจัดเก็บตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยระดับสากลตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ มีทีมผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยและจัดการความเสี่ยงร่วมมือกับพันธมิตรชั้นนำระดับโลกที่ได้รับรองมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลพร้อมพัฒนาแอปพลิเคชันและดูแลป้องกันการฉ้อโกงให้มีประสิทธิภาพตลอด 24 ชั่วโมง True Money Customer Care นะคะที่พร้อมให้คำแนะนำและช่วยเหลือเมื่อพบปัญหาหรือมีข้อสงสัยในการใช้งานสามารถติดต่อได้ทั้งช่องทางของ Live Chat บนแอปพลิเคชันและ Call Center 1240 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
การใช้ wallet เนี่ยก็ถือว่าเป็นการลดการสัมผัสได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการลดความเสี่ยงจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะวันจันทร์หน้ากลับมาพบกัน 4 ทุ่มเป็นต้นไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปี 5 เข้มข้นเจาะลึก